สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบมาตอบคำถามไขข้อข้องใจให้หนึ่งข้อที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า น้องโบคะทำไมพี่ใช้ iPhone อยู่เนี่ยทำไมแบตมันไหลไวมากไหลประหนึ่งสายน้ำไหลเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าวิธีแก้มันมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
โอเคค่ะก็เข้ามาที่การตั้งค่านะคะ เมื่อเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะคะ ก็เลื่อนหาตรงที่คำว่าจอภาพและความสว่างนะคะ เจอแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะคะพอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยเราก็เลื่อนหาไปเลยนะคะ แล้วก็จะเจอคำว่าหน้าจอเปิดตลอดเวลานะคะ กดเข้าไปเลยแล้วก็กดปิดได้เลย อันนี้ก็คือตัวทำให้กินแบตของเราเยอะมากๆเลยนะคะผมโอเค ปิดอย่างนี้ได้เลยนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันอีกหนึ่งวิธีค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ เข้าที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็กดตรงที่คำว่าทั่วไปนะคะ นี่เลื่อนมาจนเจอคำว่าทั่วไปเห็นไหมกดเข้าไปปุ๊บเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะคะ พอเลื่อนลงมาสุดแล้วก็จะเห็นการถ่ายโอนหรือรีเซ็ต iPhone กดเข้าไปแล้วก็กดตรงคำว่ารีเซ็ตได้เลยนะคะ พอกดเข้าไปคำว่ารีเซ็ตเลือกอันแรกเลยนะคะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดแค่รีเซ็ตเครื่องแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ข้อมูลของลูกค้ายังไม่หายด้วยนะคะ วิธีง่ายๆแค่นี้เอาไปทำตามกันเลยนะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ถือว่าทุกคนน่าจะได้แบบรับคำตอบที่น่าพอใจ แล้วก็ได้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความรู้ให้ทุกคนได้ใช้งานเครื่องกันอย่างแบบอุ่นใจกันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ของทางทีมงาน Macguru และ Appstore ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่อง TikTok ของเราไว้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ตามเพจร้านของเราต่างๆนะคะ เรามีเพจร้านเราเยอะมากนะคะ ไปกดติดตามทุกเพจได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้โบไปก่อนนะคะ ถ้าจะมีสาระดีๆอะไรยังไงอีกเดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้าค่ะ